เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังประตูเมืองสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเทียนชนวนจากเจ้าพนักงานพระราชพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่นายโกมุท ทีฆธนานนท์ นายกเทศมนตรีนครสกลนคร ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับเทียนชนวนจากเจ้าพนักงานพระราชพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่นายเสงี่ยมพ่อธานี รองนายกเทศมนตรีนครสกลนคร ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐาน เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเครื่องทองน้อยแก่นายปรีชาทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเครื่องทองน้อยแก่นายพูนศักดิ์ วานิชวิเศษกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เพื่อเชิญไปบูชาที่วัดพระธาตุเชิงชุม ทั้งนี้ประตูเมืองจังหวัดสกลนครหรือประติมากรรมหนองหานหลวง เป็นสัญลักษณ์ของเมืองสกลนคร ด้านบนเป็นประติมากรรมปูนปั้นปราสาทผึ้งสามหลัง ประดิษฐานพระพุทธรูปจำลองหลวงพ่อพระองค์แสน พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่ฟั่นอาจารโร พระเกจิอาจารย์ของจังหวัดสกลนคร ส่วนฐานล่างเป็นประติมากรรมดินเผาเล่าตำนานของหนองหาน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันแรก โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญารัฐประศาสนศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ด้วยประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถในด้านการทหาร ด้านการบิน และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ เพื่อช่วยเหลือประชาชน ตลอดจนสนับสนุนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนจากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสองคน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา รวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ได้น้อมนำพระบรมราโชบายตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นไปปรับใช้ และยังยกระดับคุณภาพการศึกษาด้วยการทำสื่อการเรียนรู้ผ่านระบบ ดี แอล ที วี ร่วมมือกับชุมชนและองค์กรในท้องถิ่นเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก โดยการเพิ่มคุณค่าและมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชนและสินค้าการเกษตร ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขับเคลื่อนการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ด้านการผลิตและพัฒนาครู มุ่งสร้างครูของพระราชา และมุ่งเน้นเรื่องการเป็นที่พึ่งของท้องถิ่น ด้วยการพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านโครงการต่างๆ โดยมีบุคลากรร่วมทำงานแบบองค์รวมกับชุมชนและภาคีเครือข่าย เพื่อให้ชุมชนได้รับการพัฒนาและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน